สวัสดีครับ พบกับผมบอยจ๊อดและรายการ Mystery Unsolved นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะลงไกลมาถึงภาคใต้นะครับ กับการเดินทางกันยาวนานและช่วงเวลาอันเช้าตรู่วันนี้อ่าผมจะพามา ดูตำนานของท่านพญาท่าข้ามกันนะครับ ซึ่งตามตำนานแล้วพญาท่าข้ามนี้จะเป็น นักรบกู้ชาติของประเทศไทยของเรานี่เองนะฮะ ซึ่ง อ่าท่านเป็นเป็นบุคคลที่มีคาถาอาคม แล้วก็ สิ่งที่ ท่านถนัดมากที่สุดคือการใช้คาถาบังคับจระเข้เพื่อใช้ในการออกศึกนะครับ เดี๋ยว ตามไปดูผมข้างหลังเลยดีกว่าครับ เดินตามเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง มีแล้วจะมีอะไรให้เราศึกษากันบ้างครับผมตามมาเลยครับ ยุงชุมมากเลยนะครับผม ที่เขาบอกว่ายุงร้ายกว่าเสือนี่ผมว่าจริงเลยนะ เพราะว่า น่าจะโดนไปหลายดอกอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเดินมาก็ตามจิกกัดตลอดเลยฮะ ครับแล้วเป็นแล้วที่โซนนี้นะฮะ ตามอ่า ตามป้ายนี้ที่บอกไว้นะฮะว่าเป็นโซนที่น่าจะขุดมีการขุดเจอก้อนโลหะนะฮะแล้วก็ฐานรูปเคารพเศษภาชนะดินเผาเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวผมว่าเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ วันนี้เราก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะ ดูจากวิว ทางขวามือผม ครับแล้วเราก็มาถึง โซนที่เรียกว่าน่าจะเป็นโซนไฮไลท์เลยก็ได้ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็น เป็นสถานที่ที่ ได้ขุดเจอ รูปปั้นพระนารายณ์นะครับ ซึ่งจากที่ผมดูตรงนี้ก็คืออยู่ใน น่าจะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะมี แตกหักไปบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เพราะตรงนี้ดูแล้วมัน มีแค่ สถานที่ให้ดูว่าตรงนี้มีการ ขุดเจออะไรบ้าง แต่ไม่มีเป็น วัตถุเป็นสิ่งของให้ดูนะครับ ครับแล้วที่เห็นตรงลานข้างหลังผมนี้ก็คือเป็นลานที่ท่านพญาท่าข้ามใช้ไว้ เพื่อบริกรรมคาถานะฮะ ในการควบคุมจระเข้ที่จะไว้ใช้ออกศึกนะครับผม ซึ่งลานเนี่ย ส่วนตรงข้างหน้ามันจะตรงตรงข้ามตรงลานนี้แล้วก็ตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำนะครับผม ซึ่ง ในตาม ตำนานแล้วก็โบราณนี่คงจะมีจระเข้ชุกชุมอยู่พอสมควรนะครับแล้วจากส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไป สักการะ ศาลท่านพญาท่าข้ามกันจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวตามมาเลยครับผม ครับผมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นศาลท่านพญาท่าข้ามนะครับผมซึ่ง จากระยะทางนี้ก็มาเป็นน่าจะประมาณสิบกิโลได้นะครับผม ศาลส่วนศาลนี่ก็คือจะอยู่ในอำเภอท่าข้ามนะครับจะอยู่ใกล้เทศบาลตำบลท่าข้าม แล้วก็ ทางนี่คือจะอยู่ใกล้ทางรถไฟนะครับผมส่วน ที่เห็นตรงฝั่งนี้ก็คือจะเป็นแม่น้ำนะ ซึ่งตามตำนาน เมื่อก่อนก็คือน่าจะมีจระเข้เยอะอยู่นะครับผมเดี๋ยว ผมว่าเราเข้าไปสักการะท่านข้างในดีกว่าครับผมตามมาเลยครับ นี่ครับตรงบริเวณ ตรงหน้าศาลนี่ครับจะมี อย่างที่เห็นก็คือจะมีปลอกกระสุนอยู่นะฮะซึ่งน่าจะเป็น ชาวบ้านที่มาแก้บนนะครับผมอาจจะบนเรื่อง หน้าที่การงานแล้วก็สำเร็จก็มา ยิงแก้บนนะฮะ ครับผมสำหรับรายการ Mystery Unsolved วันนี้ก็พามาพบกับอีกหนึ่งตำนานนะครับของนักรบไทยนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีคนกล่าวถึงสักเท่าไหร่ แต่สำหรับชาวสุราษฎร์ธานีนั้นเป็นที่เคารพรักยิ่งนะครับ สำหรับใครที่ต้องการกำลังใจหรือว่าจะบนบานศาลกล่าวขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ผมขอเชิญมาได้นะครับผม สำหรับรายการ Mystery Unsolved วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เทปหน้าจะพาไปที่ไหนอะไรยังไง ติดตามชมครับผม วันนี้สวัสดีครับ